จะเป็นทางด้านของท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ท่าน
เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงเป็นดั่ง โครงการเดินวิ่งปั่น ป้องกันอัมพาตครั้งที่สิบ เฉลิมพระเกียรติ
ศรีรองผู้ว่าราชการจังหวัด รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีประจำ
เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลอดเลือดสมอง และกิจกรรมออกกำลังกายเดินวิ่งปั่น ป้องกันอัมพาต เพื่อเป็นและร่วมขับเคลื่อนโครงการ เดินวิ่งปั่น ป้องกันอัมพาตครั้งที่สิบ
ละอองธุลีพระบาท ข้าพระพุทธเจ้า นางวันเพ็ญมังศรี ด้วยคณะผู้จัดงาน และพสกนิกรชาวไทย ทุกหมู่เหล่า การรักษาสุขภาพและการออกกำลังกายมาโดยตลอด เกิดเป็นขวัญกำลังใจ นำความปลื้มใจมาสู่ผู้จัดงาน
สาม สอง หนึ่ง นะครับถวายเพื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล ออกนักวิ่งนักเดินแล้วก็ออกไปนะเลี้ยวซ้ายเลยนะไปถึงแยกแล้วก็เลี้ยวขวาไปถึงสามแยกศรีวงเวียนแล้วก็เลี้ยวขวานะครับสำหรับนักวิ่งวิ่งตรงไปเลยนะจนถึงถึงแยกสามแยกปศุสัตว์นะครับแล้วก็เลี้ยวขวามาถึงแยกอาชีวะแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ จุดที่ นักวิ่งเหมือนกันนะครับแต่เราจะเลี้ยวก่อนนะครับเราจะเลี้ยวบริเวณกำแพงโรงเรียนเบญจมะนะครับไม่ต้องถอยพนมด้วยทะลุโรงเรียนเบญจมะนะครับผ่านทะลุมาที่บริเวณถนนรถไฟนะครับ ก็เลี้ยวขวานะครับ มาหน้าศาลกลางจุดพลุเช่นเดิมนะครับ เหมือนตอนวอร์มใช่ไหม เมื่อกี้วอร์มหนักไปหน่อย เดี๋ยวให้กลับมา cool down อีกครั้งนะครับสำหรับผู้ที่สนใจในจังหวะการวอร์มการ cool down